แดดมันยังแรงไปแดด
ไม่แต่จริงๆแล้วแดดแดดแรงก็ถ่ายรูปสวยครับ เพราะถ้าย้อนแสงแล้วหันหลังแล้วมันจะมืด
กระดุมมันก็จะปีอย่างนี้ล่ะมึงจะมาติดไอ้กูทำไมมึงจะได้เห็น นี่วรดา
มาลูกตา
วรดา
เธอไม่เคยมาใช่ไหม
ทำไมเธอไม่ถ่ายคนอื่นเขาทำไมเธอไปให้คนอื่นเขา
แหมจูเดี๋ยวถ่ายไปไม่ติดทำไงอ่ะ
อ๋อ
น้องมา
ยิ่งให้ไอ้นี่อยู่ยิ่งไฮเทคกับเขาอยู่
มิวมิวออกมาก่อนลูก
อ่าภาพคู่ลูก ครั้งที่สองครั้งที่สอง
กูจะเอาจริง
เพราะว่าเพราะว่าไม่ใช่ ครั้งหน้าจะเปลี่ยนคนมาแล้วนะ
ใช่เห็นเขาว่าอย่างนั้น
โอเครีบถ่ายไว้
เอ้า ไม่มีแบบหอมแก้มกันหน่อยเหรอครับ แบบ
นกมามึงไปยืนมั่งไปเดี๋ยวกูถ่ายให้มึงมั่ง
แดดแรงอะจู
ขี้เกลือขึ้น
อ๋อแดกแรงแดกแรงแดกแรง
ตบอย่างเดียวนะ
แดดร้อนน่ะ
เดี๋ยวรอให้อีจุ๋มมันนี้นี่ก่อนนะ
ไม่ชอบอะไรที่มันแดดร้อนไปเลยออกไปได้แล้ว
อีห่านี่มึงออกมาสิ เขาถ่ายมึงเสร็จแล้ว
ตอนไหนอะ
นก โอ้โห นกมึงจะเถิบ
นกอย่าไปยอมนกถีบมัน
หันไปมองก็ยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับกู
คือกูหลบมันไม่ได้ไง
ไปดีกว่า
คือเห็นแต่แม็กซี่
เฮ้ยถ้าตบกันกูอยู่แถวนู้นนะ
ไม่
จะมีเรื่องไหมเนี่ย
ไม่ชอบ
นะ
มามึงเยิน
ไม่เอาไม่ชอบ
รูปหนึ่งนะมาแล้ว
ไม่มีใครจ่ายแล้ว
ที่ยุโรปที่ไม่ใช่ใช่คนชนชาติเดียวกับมัน
ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นใช่ไหม
ไม่ถูกกันเลย
แต่หน้าตาน่าจะมาจากหลังเดียวกัน <laughs> น่าจะ
อ้วนอย่านะ
ซีอาร์เนอะ
มามาจากยุโรป
ไม่มีความ civilization เลย
เนอะ เนอะ
ไม่คือพวกนี้จริงๆไม่ใช่มันไม่รู้มารยาท
มาแล้วก็ มันไม่สนใจไง
ตบแม่งเลยปรากฏมันหันมาบอกกูคนไทย
ก็
พี่ก็จะบอกว่าอีนี่พูดค่ะ
นี่มึงด่ากูกูเข้าใจหมด
อีนี่มันพูดค่ะ
พูดไป